สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีงานมา 2 ชุดนะคะ เป็น 2 คลิปนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็น1/4นะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกแล้วก็ของวันที่ 4 นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ริมน้ำด้วยนะคะ เป็นแม่น้ำยมของจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมีทั้งงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf นะคะ และก็เหล็กแหนบค่ะ วันนี้อาจจะมีเสียงเข้ามาแทรกแซงด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าช่วงนี้ทางเหนือของเรานะคะ ก็จะมีเป็นงานบุญงานกฐินค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นงานเดือน 10 นั่นเองค่ะ เพราะว่าเพิ่งออกพรรษากันมาเนาะวันนี้ก็จะมีมาโชว์ค่ะเป็นทรงหัวตัดแบบนี้ค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเราค่ะ เล่มแรกตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้ามค่ะ 4.5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากจะเพิ่มในส่วนของด้ามไม้หรือว่าเป็นฝัก PVC สามารถแจ้งนะคะ แจ้งในส่วนตรงนี้ให้ได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าฝักไม้เนี่ยจะเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยาวถึง 5 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้วตรงนี้ 50 บาทหมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของฝัก PVC ค่ะ ก็จะเพิ่มอีก 100 บาท ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ทางร้านเราไม่ได้มีแถมให้จริงๆค่ะ ตรงนี้เราต้องให้ที่อื่นทำให้นะคะ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่ 2 ค่ะ เป็นแลมโบหัวตัดแบบนี้นะคะ ที่พี่ๆหลายหลายหลายๆท่านนะคะที่ถามถึงกันนะ วันนี้ก็จะเป็นงานเล่มที่ 2 ของเราค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.2 และด้าม 4.5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนะคะ ตรงนี้กับงานเลมโบหัวตัดของเรานะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf นั่นเองค่ะ วันนี้มีมากัน 2 เล่มค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 นะคะ ก็จะมีลายเส้นด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้กับ PPFC ท่านใดที่ต้องการอยากจะติดต่อในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 นะ หรือว่าโทรมาแล้วไม่มีใครรับนะ เดี๋ยวเบลเองเนี่ยจะโทรกลับนะคะสำหรับพี่ๆที่บอกว่าโทรมาแล้วไม่ค่อยรับสายเลยต้องขออภัยด้วยค่ะ บางทีติดธุระอยู่หรือว่าทำงานอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเรานะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทค่ะสำหรับงานเล่มนี้ไม่มีลายเส้นนะคะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเรา เหมาะสำหรับการใช้งานหนักใช้งานจริงเป็นมีดอีเหน็บมีดพกพาหรือว่าจะเป็นมีดอเนกประสงค์เพื่อการเกษตรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้และก็มาต่อกันเล่มที่ 5 ค่ะ ที่เป็นงานมีดอีเหน็บที่เป็นไซส์เล็กลงนะคะ เล่มที่ 5 ของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วค่ะ และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ งานเล่มนี้ไม่มีลายเส้นนะคะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรา PPFC สามารถสอบถามหรือว่าใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เราแจ้งไปนะ 064-989-2265 ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ add LINE แล้วก็ขอดูรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้กับพี่ๆบางท่านบอกว่าอยากดูรายละเอียดมีดเพิ่มเติมนะ บางท่านฟังหรือว่าดูคลิปแล้วดูไม่ทันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถแจ้งได้นะคะ หรือว่า add LINE ไปได้เช่นกันค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.8 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ งานเล่มที่ 6 ไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้ จะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf นะคะ ที่เป็นวงด้านนอกนะสำหรับที่ไม่มีลายเส้นสำหรับที่มีลายเส้นก็จะเป็นวงด้านในค่ะ แต่ใช้เหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf เหมือนกันนะคะ มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ที่เป็นทรงมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่า หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้ามนะคะอยู่ที่ 4.4 นิ้วค่ะ เล่มที่ 7 ของเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานมีดอีเหน็บพกเล็กนะคะ ตรงนี้ไซส์ก็จะค่อนข้างที่น้ำหนักพอดีมือนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ที่กระทัดรัดและก็พอดีน้ำหนักพอดีนะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกเป็นเล่ม 5 6 7 ได้เลยค่ะ มาต่อในส่วนของมีดบ้องกันค่ะสำหรับงานมีดบ้องนะ เล่มนี้จะเป็นงานพกเล็กนะคะ เพราะว่ามีความยาวเพียงแค่ 10 นิ้วค่ะสันสำหรับงานเล่มที่ 8 เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วนะคะ เล่มที่ 8 ของเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเรานะคะ เป็นมีดบ้อง เป็นมีดอเนกประสงค์ หรือว่าเป็นมีดเพื่อการเกษตรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เพียงแค่แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ต้องทำเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวแล้วทางเหนือหนาวแล้ว แล้วก็ตะวันจะตกดินค่อนข้างเร็ว แล้วก็เหมือนมันจะค่ำเร็วขึ้นค่ะ วันนี้ก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปที่ 2 อีกนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 9 ของเราค่ะ เป็นงานมีดบ้องไซส์ใหญ่นะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.4 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วค่ะ และด้าม 5.6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดบ้องของเราเล่มนี้จะมีลายเส้นอยู่ด้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเราครบกัน 9 เล่มแล้วมาต่อกันที่เหล็กแหนบกันต่อเลยนะคะ สำหรับงานเล่มที่ 10 ค่ะ เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ เป็นทรงมีดอิโต้นะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบและก็มากับพร้อมด้ามไม้พร้อมใช้งานด้วย เล่มที่ 10 ของเรามีความยาวอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.7 นิ้วและด้าม 7.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทส่งฟรีนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กแหนบของเราค่ะ ที่มาพร้อมกับด้ามเลยนะคะ และก็เล่มที่ 11 ค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 11 ของเราค่ะ ก็ยังจะเป็นทรงอีโต้หัวตัดอยู่นะคะ ตรงนี้เล่มที่ 11 ของเรามีความยาวอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.9 นิ้วและด้าม 7.6 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้พร้อมด้ามพร้อมใช้งานค่ะ ตรงนี้สนอกสนใจมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add LINE ได้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยค่ะ ที่คอยมาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจกันทุกๆคลิปเลยนะคะ มาต่อกันเล่มที่ 12 กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 12 ของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.9 นิ้วและด้าม 7.6 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 12 ที่เป็นเหล็กแหนบของเรามาพร้อมกับด้ามไม้พร้อมใช้งานนั่นเองค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดคือบาลังนะคะ เป็นทรงบาลังค่ะ ก็ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ ตรงนี้ จะมีความยาวค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ เพราะว่าเล่มที่ 13 ตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 4.7 นิ้วนะคะ เล่มนี้แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็มีงานมีดสวยๆ จากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ที่ออกจากเตามาใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ตรงนี้แข่งกับเวลาด้วยแข่งกับแสงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ